มาค่ะยิง
อ่ะ
อ่ะเริ่มที่โรสค่ะ
อ่ะฉันเหรอ
เออเธอเริ่มฉันจะ
จี เอ็ม POCKY IDOL ค่ะลูกค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างได้เจอน้องๆด้วย
ครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้คนมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นครอบครัวของพวกเราอีกนะคะ
ครับก็อยากอยากเห็นหน้าตาของคนที่สมัครแล้ว อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะมีเสน่ห์อะไรที่แบบว่าอยากให้พี่ๆจะได้เรียนรู้จากน้องบ้าง
อะไรอย่างอย่างรุ่นเราเอาอะไรมาขายตอนที่เราเข้าเข้าวงการใหม่
จั่วครับ
เออตัวเราขายตอนตอนรุ่นเราอ่ะตอนรุ่นเราอ่ะ
ขายที่เราขายตัวอย่างให้น้องๆดู
อาจจะเป็นความตลกที่หาไม่ค่อยได้ในในตึกนี้ครับ ครับ
แต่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 พี่มาร์คนี่คือความเซ็กซี่เลยนะเออ
เคยเห็นเหรอครับเคยเห็นไหมครับ
เขาบอกที่อยู่เซ็กซี่พี่ไม่เคยเห็นเลยอยากเห็นในวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นในแฟนคอนเออ
ขายเว้ยขายเว้ย แล้วปีมาลูกแล้วปีมา
อ่า
ตอนที่เราเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยเออเราเอาอะไรมาโชว์เราเอาอะไรมา
ของฟิล์ม ตอนนั้นน่าจะใช้ความเป็นตัวของตัวเองใช่ตอนใช้ความสดใสเข้าสู้อย่างเดียวเลย
ไม่เซ็กซี่
ไม่เซ็กซี่โก๊ะออกแนวโก๊ะ
อ่ะน้ำตาล
ค่ะ หนูไม่ได้ประกวดอะไรกับเขาเลย
ขอเคล็ดลับหน่อยน้ำตาลต้องขอเคล็ดลับเพราะเราทำหน้าที่พิธีกรมาก่อนเราต้องรู้ว่าเออต้องมี ต้องมาตรงตรงไหนถึงจะเข้ารอบได้
ก็คือเดินเข้าไปหาพี่ถาเลย
อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงใช่ป่ะ
เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงใช่ป่ะ
เดินเข้าไปเลยพี่ถาสวัสดีค่ะเขาบอกว่าโอเค ถ้าน้องโอเคก็เซ็นเลย ไม่แต่นี่คือการประกวด อันนี้คือแข่งขันไงสมัยนั้นมันยังไม่ค่อยมี รุ่นแบบรุ่นพี่อ่ะ รุ่นพี่อะนะ มันยังไม่มีการประกวดไง
อ๋อค่ะพี่
แต่ว่ารุ่นน้องๆเนี่ยเริ่มมีการประกวด ก็อยากจะให้น้องๆพกความมั่นใจแหละ ความเป็นตัวเองที่เป็นแบบความ original ของเรา
ค่ะ
อะไรที่แบบไม่ได้รู้สึกว่าฝืนหรือพยายามอะไรเงี้ยแล้วอาจจะมีคนอื่นเป็นไอดอลอาจจะหยิบยกความมั่นใจของอื่นมาใส่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อยากให้กำลังใจน้องๆหน่อยหลายๆคนแบบอุ้ย
เออมันยังไม่ค่อยไม่กล้าไม่กล้าความไม่กล้ากล้ากล้ากลัว
จริงๆว่าเด็กรุ่นใหม่เก่งอยู่แล้วเขาแบบว่าความสามารถเยอะ แล้วก็แบบว่าเป็นเรียกได้ว่าเด็กรุ่นนี้เป็นเด็กมีของเขามีของที่จะโชว์เยอะ ก็อยากจะแบบว่าอย่าเก็บไว้ดูคนเดียว
ใช่
มาแบ่งให้กับทุกคนได้ดูด้วยครับ
พี่มาร์คเชิญชวนหน่อยสมัครทางไหนยังไงรู้ไหม
เอ่อรู้ครับ สมัครได้สามช่องทางนะครับ ก็มี ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม ที วี POCKY IDOL ดอท คอม นะครับ แล้วก็ hashtag GMMTV POCKY IDOL นะครับ แล้วก็ผ่านทาง คิว อาร์ Code ในช่องทางต่างๆ อย่างที่เมื่อกี้ขึ้นที่จอตอนนี้ไม่มีแล้วไม่เป็นไร
ครับผม ก็
กับฟิล์มค่ะ
อ๋อโอเคจริงๆแล้ว
เหลือเวลาไม่กี่วันแล้ว
ใช่ก็
บอสซัมของเรา
วันวันอ๋อหมายถึงว่าเรื่องบอสซัมเหรอหนูกำลังจะขายของให้น้องก่อนขายของให้น้องก่อนไหม
ขายของให้น้องก่อน
ใครที่มีอายุเอ่อสิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี
ค่ะ
ใครที่อายุไม่เกินนะคะ ก้าวเท้าเข้ามาเลยใช่มีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
บุคลิกภาพดีเป็นตัวของตัวเองมีเสน่ห์
ใช่
เปิดรับสมัครถึงแค่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
ถูกต้อง
เท่านั้น คือไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบว่าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจรีบตัดสินใจนะครับ
ลองดูค่ะไม่เสียหาย
ครับ
ค่ะแล้วก็ขายของเลยได้ไหมคะ
เออได้สิครับ
Blush Blossom นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้บัตรหมดแล้ว สอง วัน
หุย
อันนี้จะมาดูไหมผู้ออกสื่อเลย
เดี๋ยวจะไปดูเพื่อนแน่นอน
เออค่ะก็บัตรหมดแล้ว แต่ว่าเรามี live streaming นะคะ บอกเลยว่าต่อให้มาที่หน้างานก็สนุกอยู่แล้ว แต่ว่าทางบ้านก็จะรับชมความสนุกได้อย่างครบถ้วนเหมือนกันค่ะ
ครับ
เห็นการซ้อมความหมักเมนจ้ะ
โอ้โหแฟต
แฟนอีกแล้วเหรอมันแฟนแค่ไหน
น้องฟรีมากินข้าวเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอ่ะตอนเนี้ยเต้นวันละสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมง
ขั้นต่ำอ่ะเมื่อวานสิบชั่วโมงกลับบ้านหลับปอหลับป๊อกไปเลย
ไม่ร้องเลย ไม่ร้องเลยเหรอเต้นอย่างเดียวเลยเหรอ
ช่วงนี้ซ้อมเต้นก่อนไงจำท่าก่อน
เข้าใจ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 
เป็นไงบ้างแบบการซ้อมกับเพื่อนๆเอง มัน joy ไหมคะ
joy มาก joy มากบอกเลยว่างานใหญ่ งานใหญ่นะคะ ลูกสาวพี่ถาครั้งนี้แบบจัดมาแบบแฟดอะบอกเลยว่าแฟดคือสนุกคือบอกเลยว่าเพลงที่เลือกมา
เออ
คิดมาแล้ว คิดมาแล้วบอกเลยว่าทุกคนสนุกแน่นอน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ ลุกขึ้นมาเต้นม่วนจอยของเรา
แอบแอบแบบว่า spoil ให้พวกเราเล็กๆหน่อยอันนี้ทำหน้าที่ <laughs> อยากรู้อยากรู้แอบ spoil เล็กๆหน่อยได้ไหมว่าว่าความสนุกเนี่ยกี่ถ้าเปลี่ยนเป็นพริกเนี่ยกี่เม็ด
หมื่นเม็ดอะ
หมื่นเม็ดเลยเหรอ
หมื่นเม็ดใช่
มันจะลิ้นชาวนะน้ำตาล
นับไม่ถ้วน
เออโอเค
อ๋อใช่ วันนี้เราเพิ่งปล่อยเพลงธีมนะคะฤดูของเราไปฟังด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟังเลยหลังจากสัมภาษณ์เสร็จ
พิเศษยังไงคะ
พิเศษยังไงเหรอคะ
รวมสามสาวทั้งตึก
ก็คือรวมใช่ รวมไว้เลย รวมไว้เลยแบบก็จะมีหลากหลายรสชาติในเพลงนี้นะคะ แล้วก็ในเนื้อเพลงเนี่ยก็จะมีความเป็นเหมือนซีรีส์ของพวกเราเนี่ยเข้าไปสอดแทรกเข้าอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
จะได้เห็นหมวดเซ็กซี่น่ารักหวานมีครบหมดเลยใช่ไหม
หมายถึงใครคะ
หมายถึงน้ำตาล
หนูเหรอ หนูเซ็กซี่เหรอ
ดูดูแล้วนะ
หนูเซ็กซี่ไหมคะพี่จู
โอ้เพื่อนเบาๆหน่อย อยากให้เพื่อนเบาๆหน่อย
ก็จะได้เห็นหลากหลายรูปแบบในสิ่งที่เราทั้งสองคนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไม่เคยทำนะคะ ก็จะได้เห็นใน Blush Blossom ค่ะ
ทางบ้านทางบ้านถามมาค่ะจะมี moment ฟินๆไหมคะ
แน่นอน
อุ้ยมั่นใจมากเลยเหรอ
อยากเห็นอะไรล่ะ
น้ำตาลบอกเลยมากกว่าฟิน
กลัวจะเห็นน้ำตา
ตัวอย่าง
เออ
พี่ทำดีๆเอาซื้อพี่
มันเป็นท่าเต้นอันเนี้ย
เลย เลยเหรอ
ไม่ร้องเนาะคอนเสิร์ตนี้ไม่ร้อง
ไม่หรอกเต้นอย่างเดียว
ไม่เหลือมากกว่า
ไม่เหลือดนตรี
ไม่เหลือมากกว่า
แน่นอน
ร้องเขาคัดมาแล้วพี่ เพลงนี้บอกเลยว่าดีทุกเพลง
จะพาลูกไปด้วยไหม จะพาลูกไปด้วยไหม
ลูน่าเหรอคะ
เออยายลูน่าน่ะ
ชอบเหยียบเท้าคนอื่นนะเคยโดนเหยียบเท้ายังคะระวังนะคะ
ดูหน้ายังเป็นสีขาวอยู่เนาะ
เริ่มขาวเริ่มตัวหอมขึ้นมาแล้ว เริ่มตัวหอมขึ้นมาแล้วค่ะ
อ่าฝากฝากทิ้งท้ายคอนเสิร์ตนี้นิดนึงค่ะเตรียมพร้อมไปสนุกกับคอนเสิร์ต
ค่ะก็เตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมเสียงกรี๊ดเตรียมเสียงหัวเราะเตรียมเสียงมาร้องเพลงกับพวกเรา
ใช่ เตรียมตัวกันให้ดีค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ มิถุนายนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะพวกเราก็ซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเต็มที่เทคิวให้กับ Blush Blossom Fan Fest เลยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ตาลฟิล์มค่ะเราหลายรอบแล้วเรามีอะไรจะบอก
คู่นี้บ้าง
อ๋อรุ่นพี่เหรอ
เขากำลังจะมีแบบว่า
เขา
พี่น้ำตาลครับ ขอขอขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
อย่างน้องอะนะ
ครับอย่างน้องทำไมครับ
น้องหล่อไง
เอ้ย
น้องเซ็กซี่ไง
เออ
น้องก็ใช้ความ charisma ตรงนี้แหละกลบความผิดพลาดของเราบนเวทีเวลาที่เราเต้นไม่ถูกเราก็ยิ้มไปก่อนใช่ก็คือถ้าเราสนุกคนดูก็สนุก
ครับ
อยากเห็นอะไรในคู่นี้ไหม
อยากเห็นความเซ็กซี่ ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ใช่ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวมันจะโซะนะแล้วเดี๋ยวมันเออโซะ
อยากเห็นจูเนียร์เซ็กซี่อ่ะ เซ็กซี่ไหมอ่ะ
เซ็กเศร้าได้ไหม
อ่ะเรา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 เตรียมไปถึงไหนละ
ตอนนี้ก็เอ่อคุยกันเยอะครับ คุยกันเรื่องแบบว่าเราจะให้โชว์เราออกมาในทิศทางไหน จริงๆแล้วยังไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเก็บเก็บไว้พูดในพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการ press tour กัน เดี๋ยวจะมาบอกแน่นอนว่าไอ้ทีมงานต่างๆนานาวันขายบัตรยังไงเราเตรียมอะไรมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรไว้บ้างเดี๋ยวรอติดตาม press tour ได้
ที่คุยนี่คุณข้างๆเขาตกลงด้วยไหม
อะไรนะครับ
ตกลงเพราะก่อนหน้าที่เราจะมางาน GMMTV POCKY IDOL เนี่ยเราเรา
ใช่เราเพิ่งประชุมกันมา
ครับ
มีอะไรที่เขาเสนอมาแล้วรู้สึกแบบอ้าวได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะผมรู้สึกว่าที่พี่จูเสนอมาดีทุกอันชอบทุกอันชอบทุกอันเพราะว่ายังไม่มีอะไรแปลกๆ ดีทุกอันนะดีทุกอัน
เราเราเราพร้อมเสิร์ฟไปกับเขา
อะไรนะครับ
เราพร้อมเสิร์ฟไปกับเขา
พร้อมเสมอพร้อมเสมอถ้าพี่จูพร้อมผมก็พร้อม
ครับ
มีอะไรมีอะไรกังวล
เออพี่มาร์คมีอะไรกังวลไหม
มีอะไรกังวลไหมจริงๆยังไม่มีนะครับตอนนี้ก็จะมีตอนนี้มีเวลาอยู่เยอะก็จะฝึกซ้อมให้เต็มที่ทั้งสองคน
ทั้งร้องทั้งเต้นเอาเอาอยู่แน่นอน
น่าจะอยู่
คือว่าคราวนี้แหละจะได้เห็นเลยว่าจูเนียร์กับมาร์คทำอะไรได้บ้าง อยากดูไหมล่ะโจโจโหนี้ดีไหมดีนะโอเค
อาทิเช่น
อย่างเช่น มาร์คเล่นตลกเคยเห็นหรือยังเออ
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาเลย
ได้ได้ถ้าอยากดูก็เล่นได้ได้
โอเคมาร์คเล่นตลกอาจจะได้ดู มาร์คเซ็กซี่ก็อาจจะได้ดู มาร์คน่ารักก็อาจจะได้ดูครับ
แล้วจะได้ดูพี่จูแบบไหนบ้างครับ
ทุกแบบอะอยากดูแบบไหน
อยากร้องเพลงนะคะมีเพลงแบบบอกว่า
อะไรครับ
มีเพลงคู่
เพลงคู่
เออมีเพลงมีเพลงคู่ไหม
เพลง เพลงคู่เนี่ยเราร้องกันอยู่แล้วครับหมายถึงว่าเพลงคู่แบบว่าเพลงเพลงไหน เพลงพิเศษเหรอ จูว่าต้องรอต้องรอติดตามเพราะว่ายังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจถ้าสมมติว่ามีเดี๋ยวจะรีบมาบอก
ดูดูฝั่งนู้นเขาดูแบบไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
ก็ทำงานมานานแล้ว ก็ ก็รู้นี่
แต่อยากเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเขาเรียกโอกาสในครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะแบบให้ได้พิสูจน์ได้พิถาเห็น ว่าจูมาเนี่ยก็หนึ่งในตองอูนะคะ
โอ้ยหรอ
จริง
พี่ถาเขาอาจจะเชื่ออยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งในตองอูมานานแล้ว
นี่อยากสมัครเลย GMMTV POCKY IDOL มั่นมากชอบนี่แหละความมั่นใจ
แต่อายุอายุเกินแต่อายุอายุหน้าไม่เกินที่สมัครได้ปะ
ได้ได้
โอเค
มีมีบอก trick เขาไหมเพราะว่าเราบัตรโซเอาอ่ะเรามี trick อะไรบอกพวกเขาไหมคะ
โซเอาสองรอบ อันนี้ไม่ออกแนวบอกเลยนี่ออกแนวขิงนิดหน่อยนะ
ไม่ยังไงก็โซเอาอยู่แล้วเสน่ห์ของจูแล้วก็มาร์คบอกเลยว่าคนกดซื้อ
จะมาดูไหมบอกสื่อเข้าไป
ถ้าไม่ติดงานไปแน่นอน
แต่ว่าไม่มาดู
เอาถ้าติดงานต้องบอกว่าพี่ขอ cancel นะหนูจะไปดูมาร์คจู
ใช่จูมาร์ค
จูมาร์คขอโทษค่ะ จะไปดูจูมาร์คได้ไหม
ได้
ก็ต้อง cancel งานเลย
เขาจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายเพิ่ม
เรียนมันอีกแล้ว ไม่แต่บอกเลยเขาโซเอาอยู่แล้วเขากำลังมาช่วงเนี้ย
มาไหน
มาหน่อยมานี่แหละ
เออมาหน่อยนะ
มามา
สองหนุ่มอ่ะอ้อนแม่แม่มามีหน่อยเออ
ครับก็อย่าลืมนะครับมาดู JuniorMark ชายร้ายชายคอนด้วยนะครับ กดบัตรวันที่ ยี่สิบสอง นี้แล้วครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับฝากด้วยครับ
ครับผมก็สำหรับแฟนๆที่ติดตามอยู่นะครับ ก็รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับพวกเราสองคนจะตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็มาเจอกันครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เอา insert ครับทุกคน